สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยวันพัดสองเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ ในคลิปนี้ก็คือเก่าค่ะนำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้บนอย่างชมค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ อ่าสิบหกเดือนเจ็ดปีหกสี่ค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางคนคอหวยค่ะพี่น้องค่ะ สรุปลางของคนคอหวยค่ะพี่น้องค่ะ มันบอกว่าจบที่สามหางนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปก็สิเป็นของ อ่า เป็นเลขสามตัวบนเพิ่นสิให้มาค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วก็ให้ผิดแต้มเดียวเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้ห้าศูนย์เจ็ดมันออกห้าหนึ่งเจ็ดจ้ะ บางหลักร้อยหลักหน่วยก็ตรงเป๊ะถ้ามาหาศูนย์เจ็ดเนี่ยก็สามตัวตรงเลย สำหรับ เลขล่างงวดนี้เพิ่นให้ห้าแปด แปดหนึ่งแล้วก็แปดสาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบครับ เอาไปหาลอตเตอรี่ไว้ ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเมื่อเช้าไปปากซอยก็ มีว่างขายแล้วค่ะพี่น้องค่ะสำหรับลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยี่วันก็สั่งจองผ่านออนไลน์แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของนี่ท่านนี่ค่ะ ท่านนี้ก็งวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นของแท้หรือของปลอมผู้ใด ฮู้ว่าของแท้ของปลอมก็เม้นบอกกันได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขล่างแปดสามแปดหกแปดเจ็ด เลขบนหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดสามกับ หนึ่งแปดก็ตรงกับแอดคนคอหวยบางหนึ่งหันเนาะค่ะเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบอะแคปไว้ค่ะพี่น้องเอาไว้ถ้า ลุ้นกันเนาะค่ะ เลขดีเลขดังเลขแม่นมักสิมากมาเร็วค่ะพี่น้องค่ะ พอลงแล้วคนก็ลืม ต่อไปเป็นของเลขอ่า ของแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากเลขแม่น้ำหนึ่งนี่ก็สิเข้าตัวฟันเข้าตัวเด็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขแม่นๆของเพิ่นเป็นเลขธูปเนาะค่ะอันนี้เป็นเลขคำนวณเลขฟันเพิ่นห้าสองสองห้าสี่ห้าห้าสี่สี่สองสองสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับงวดนี้เห็นเพิ่น อ่าแจ้งในกลุ่ม วี ไอ พี เนาะค่ะว่าสิ เลขธูปก็สิลงตา ในกลุ่ม วี ไอ พี เพิ่นสิบ่ไลฟ์สดแจกเพราะว่ามันดราม่าเยอะเนาะค่ะ เดี๋ยวยายวันสิเอามาฝากมาตอนให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนะคะกดติดตามไว้เด้อค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำค่ะพี่น้องค่ะได้เลขธูปมาปุ๊บก็สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมปั๊บเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ